Yumchi Ramen Station เครื่องต้มรามยอนสไตล์เกาหลีกำลังฮิต ขายดี สร้างอาชีพได้กำลังฮิตเป็นไวรัลกับเครื่องต้มรามยอนหรือบะหมี่เกาหลี ที่สามารถใช้ท็อปปิ้งเพิ่มเข้าไปได้ จนมีการนำเครื่องนี้ไปเปิดร้านบะหมี่เกาหลีในจังหวัดต่างๆ ซึ่งได้รับผลตอบรับที่ดี รามยอนเกาหลี นอกจากจะขายดีแล้ว ยังขายอย่างอื่นเพิ่มรายได้อีกทางได้ด้วย
อันนี้คือน้ำหรือแห้งครับ
อันนี้น้ำครับเป็นรสกิมจิครับ
อ๋อน้ำ อ๋อ โอเค
เราจะมีตัวบาร์โค้ด
อ๋อ
นะครับ ไว้คอยสแกน
เอาไว้แท็บ
สแกนปุ๊บเวลาขึ้น
ครับ
พอเวลาขึ้นเราวาง
ครับ
วางเสร็จปุ๊บกดสตาร์ท น้ำมาแล้วครับ
นี่คือน้ำร้อนนะครับ
เป็นน้ำร้อนที่อุณหภูมิประมาณสักเจ็ดสิบถึงแปดสิบองศาครับ
อืม
ในระหว่างนี้ถ้าเกิดว่า
ครับ
เราจะใส่เครื่องปรุงเลยก็ได้นะครับเราก็ใส่เครื่องปรุงเลย
อ๋อ น้ำก็ใส่ไปเลย โอ้โฮ กลิ่นมาแล้วครับ คุณผู้ชม กลิ่นมาแล้วครับ กลิ่นหอมมาเลยครับ
ก็ดูเวลาที่ถอยหลังนะครับ มันก็จะเขาดาวจะเหลือศูนย์นะครับ ในระหว่างนี้เราสามารถเพิ่มน้ำเพิ่มเวลาต้มได้ สมมุติถ้าเกิดว่าอยากได้นิ่มเราก็เพิ่มเวลาได้นะครับ
อ๋อ
อยากเพิ่มน้ำเราก็เพิ่มได้
อ๋อ อ๋อ สำหรับคนชอบทานน้ำซุปเยอะก็กดเพิ่มได้
ใช่ใช่ครับ
อ๋อนิดหนึ่ง ๆ โอเคไม่เยอะมาก
ในระหว่างเนี้ยที่รอมันเขาดาวเราตอกเราใส่ไข่
อ๋อ
เราใส่ไข่เราใส่ไส้กรอก เราใส่ปูอัดอะไรนะครับ
ท็อปปิงเหรออ๋อ
ใช่เป็นพวกท็อปปิ้งนะครับแล้วก็มันจะเดือดพอดี เนี่ยครับ เนี่ย
ครับ
น่าทานไหมครับ
โอ้โฮ ตอนนี้ท้องร้องแล้วครับผม
อ่าเดี๋ยวผมจะยกมาแล้วก็
อา โชว์นิดหนึ่ง อ๋อ โอเค
สำหรับเครื่องต้มรามยอนนี้นับว่าเป็นการพัฒนารูปแบบเครื่องต้มบะหมี่เกาหลีไปอีกขั้น ที่สามารถนำไปสร้างอาชีพเปิดร้านได้ ราคาเครื่อง 58,000 บาท ส่วนถ้วยใบละ 9 บาท แค่มีหน้าร้านไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ ในตอกซอกซอย ใกล้แหล่งชุมชน โรงเรียน มหาวิทยาลัย หรือย่านที่มีวัยรุ่นนักศึกษา หารามยอนรสชาติยอดนิยมมาวางขาย พร้อมกับขายท็อปปิ้งควบคู่ไปด้วย เช่น ผัก สาหร่าย ต้นหอมญี่ปุ่น หรือเครื่องท็อปปิ้งที่ชอบ ก็จะช่วยเพิ่มรายได้มากขึ้น ข้อดีของธุรกิจนี้คือ มีจุดเด่นที่ลูกค้าสนุกกับการทำรามยอนเอง อร่อยง่ายทันใจ เหมาะกับการสร้างอาชีพให้กับใครหลายคนที่มองหาอาชีพเสริมเพิ่มรายได้